สวัสดีเหล่านักล่าอสูรกันทุกทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผม BAS Bass Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วผมได้วาดโยริอิจิไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาวาดคู่ปรับของโยริอิจิอย่างมุซันนะครับ ราชาอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องนะครับ ซึ่งผมก็จะไม่ได้วาดมุซันในตอนที่เขาเป็นตัวผู้ชายนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาวาดมุซันในแบบที่เป็นตัวผู้หญิงนะ คือมุซันนี่มันสามารถเปลี่ยนร่างได้หลายร่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเด็กนะครับ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาเราก็ไปลงมือวาดกันเลยครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะวาดตามผมนะครับก็ดูคลิปของผมไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้วาดได้ง่ายขึ้นนั่นเองเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะวาดมุซันในแบบฉบับของผู้หญิงนะครับ ก็ดูคลิปของผมไปได้เลย เอาละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับมุซันในร่างของผู้หญิงหลังจากนั้นเราก็จะลงสีให้กับมุซันเลยนะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับโอ้โหมุซันนี่อย่างสวยเลยนะครับแต่ว่าแฝงด้วยความดุร้ายนะครับเพราะว่าเป็นอสูรนั่นเอง เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไป อยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย